สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูกาญจนาอีกแล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของกาพย์พระไชยสุริยากันนะคะ วันนี้จะเป็นบทสรุปทั้งหมดแล้วค่ะ ของกาพย์พระไชยสุริยาว่าเราได้คุณค่านะคะ ทางด้านวรรณศิลป์อะไรบ้าง แล้วก็เราได้ความรู้อะไรบ้างนะคะ จากเรื่องที่เราเรียนกัน ไปกันเลยค่ะนักเรียน สรุปก่อนนะคะ ทวนความรู้เดิมก่อน ผู้แต่งเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาคือใครคะ คือสุนทรภู่เนาะ สุนทรภู่เป็นผู้แต่งเรื่องกาพย์พระไชยสุริยานะคะ แต่งในช่วง พุทธศักราช 2382 ถึงพุทธศักราช 2385 ค่ะ เป็นโดยประมาณเนาะนะคะ ส่วนลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้ในการประพันธ์นะคะ ขึ้นชื่อว่ากาพย์ก็ต้องแต่งด้วยกาพย์แน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ที่สุนทรภู่ใช้กาพย์ในการแต่งจนจบเรื่องเลยค่ะ ลักษณะคำประพันธ์นะคะ นั่นก็คือ 1 กาพย์ยานี 11 2 กาพย์ฉบัง 16 3 กาพย์สุรางคนาง 28 ส่วนวัตถุประสงค์ในการแต่งนะคะ ก็คือแต่งเพื่อใช้เป็นแบบเรียนนะคะ เพื่อถวายพระอักษรนั่นเองค่ะนักเรียน คราวนี้ในการแต่งอะค่ะ สุนทรภู่ก็พยายามสอดแทรกเนาะเนื้อหา นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมาตราตัวสะกด แล้วก็ใช้เป็นแบบเรียนสอนเด็กๆให้ไม่เกิดความน่าเบื่อนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรื่องย่อก็มีเท่านี้ค่ะนักเรียน กษัตริย์ปกครองเมืองค่ะ กษัตริย์ที่ปกครองเมืองคือใครคะ ก็คือพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีถูกไหมคะ สองพระองค์เนี่ยก็ปกครองเมืองเนาะ ปกครองเมืองอย่างอยู่เย็นเป็นสุขเลย ต่อมาพวกข้าราชการเนี่ยก็เกิดทำการไม่ดีหรือว่าทำชั่วประพฤติชั่ว รวมไปถึงพระสงฆ์ รวมไปถึงผู้คนด้วยในสมัยนั้นนะคะ ทุกอย่างเนี่ย มันเริ่มแบบไม่น่าอยู่แล้ว บ้านเมืองเริ่มไม่น่าอยู่ ข้าราชการก็ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่มันไม่ดีนะคะ เริ่มมีโจร เริ่มมีการฆ่าฟันเกิดขึ้นนะคะ ลูกไม่เชื่อพ่อแม่ ไม่ฟังพ่อแม่ ไม่ฟังผู้ใหญ่นะคะ จึงทำให้ฟ้าดินเนี่ยลงโทษนักเรียน ลงโทษด้วยวิธีไหน ก็ลงโทษด้วยวิธีทำให้น้ำป่าเข้ามาท่วมเมือง พอน้ำป่าท่วมเมืองผู้คนก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมคะนะ กษัตริย์ก็เลยพากันหนี กษัตริย์สองพระองค์ก็คือพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีเนี่ยก็หนีขึ้นเรือสำเภาไป แล้วก็เอาผู้คนเนี่ยขึ้นไปด้วยที่หนีตายค่ะขึ้นไปด้วยนะคะ แต่เหตุการณ์มันไม่จบเพียงเท่านั้นนักเรียน บาปกรรมมันยังมีอีกค่ะ ฟ้าดินก็เลยลงโทษต่อ ให้ลมเนี่ยพัดนะคะ เกิดพายุเกิดลมพัดนะคะ ทำให้เรือเนี่ยแตก เรือสำเภาก็แตกก็อับปางลงนะคะ คราวนี้พระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีเนี่ยค่ะ จมน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะจมน้ำเนี่ยค่ะนักเรียน ก่อนที่จะลงน้ำไปอะค่ะ พระชัยสุริยาก็ฟ้านางสุมาลีไว้ แล้วก็เอาผ้าสบายอะค่ะคล้องกันไว้เพื่อไม่ให้แยกจากกัน หลังจากนั้นนะคะ คนที่ จมน้ำบางคนก็ถูกปลากินถูกสัตว์กินบางคนก็ทำไมลูกจมน้ำตายนะคะส่วนพระชัยสุริยาค่ะพระนางสุมาลีเนี่ยยังมีบุญอยู่นะคะคราวนี้พระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีก็ถูกคลื่นซัดลมซัดนะคะก็ไปเจอกับพระฤาษีก็ไปขึ้นฝั่งได้พอไปขึ้นฝั่งก็ใช้ชีวิตอยู่บนฝั่งเนาะก็ไปเจอพระฤาษีพระฤาษีก็เห็นแล้วนะคะก็เลยบอกว่า เนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองท่านที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเกิดกาลากินี4ประการฤาษีก็เลยเทศก็คือเทศนาก็คือเป็นการสั่งสอนเนาะก็สั่งสอนก็เทศนาให้กับสองพระองค์ฟังพอสองพระองค์ฟังเนี่ยก็เกิดความเลื่อมใสค่ะนักเรียนพอเกิดความเลื่อมใสแล้วเป็นยังไงสองพระองค์ก็เลยแบบบำเพ็ญนะคะบำเพ็ญแล้วก็ออกบวชแล้วก็รักษาศีลก็ไม่กลับไปเป็นพระมหากษัตริย์เช่นเดิมแล้วนะคะจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตก็เสียชีวิตลงพอเสียชีวิตลงนะคะก็ไปเสวยสุขเป็นเทวดาอยู่บนฟ้านั่นเองค่ะอันนี้คือเรื่องย่อนะคะต่อไปค่ะเราจะมาสรุปความรู้ที่เราได้กันนะคะความรู้ที่เราได้กันเรื่องแรกเลยที่เราได้จากการอ่านนะคะเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาที่ได้จากการเรียนเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาค่ะอย่างแรกเลยนะคะนักเรียนคือเรารู้คำในมาตราต่างๆค่ะว่าในมาตราต่างๆนั้นมีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นนะคะบทคำประพันธ์นี้เลยค่ะนักเรียนขึ้นใหม่ในกลกอกาว่าปนระปนกันไปเอ็นดูภูธรมานอนในภัยมณฑลต้นไทรแทนไพยนสถานนะคะอันนี้นักเรียนรู้ไหมว่าเป็นกาพย์ประเภทไหนลูกรู้ไหมคะ วรรคละ4นะคะวรรคละ4คำ มีทั้งหมด7วรรครวมกันเป็น28คำเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นกาพย์สุรางคนางค์28ค่ะนักเรียนนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสุนทรภู่บอกว่าขึ้นใหม่ในกลนั่นแสดงว่าจะขึ้นใหม่แล้วนะขึ้นมาตราแม่กลแล้วนะคะคราวนี้สุนทรภู่ก็บอกว่าเอามาตราแม่กลเนี่ยมาปนกับมาตราแม่กอกานะคะแล้วคนก็คือปนกันนะคะอันนี้นักเรียนถ้านักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนจะเห็นว่าในบทประพันธ์นี้นะคะคำว่าปนเห็นไหมคะ ก็เป็นมาตราแม่กลเนาะคนกันนะคะเอ็น ทอนนะคะนอน นะคะ มนทนต้นนะคะแทน ยนสถานเห็นไหมคะ สุนทรภู่ก็จะพูดถึงในเรื่องของมาตราแม่กล นะคะแล้วก็บอกว่าปนกันกับมาตราแม่กอกานะคะ คราวนี้มาดูว่ามาตราแม่กอกา ก็มีนะคะมาตราแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกดเนาะคะคำว่าระคำว่าไปเห็นไหมคะคำว่าดูคำว่าภูอย่างนี้เป็นต้นนะคะพวกนี้คือมาตราแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดก็สามารถให้นักเรียนเนี่ยขีดเส้นใต้ให้นักเรียนรู้ได้เลยว่าอ๋อคำไหนเป็นในมาตราไหนบ้างที่สุนทรภู่ได้กล่าวไว้อันนี้คือความรู้ทางด้านมาตราตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน ขึ้นกงจงจำสำคัญ ทั้งกลปนกันรำพันมิ่งไม้ในดง ไก่กางยางยูงสูงประหงตะลิงปิงปิ่งประโยงคันทรงส่งกลิ่นฝิ่นฝาง เห็นไหมคะ อันนี้ก็ขึ้นต้นด้วยมาตราแม่กง อันนี้จะเริ่มต้นด้วยมาตราแม่กง ต่อไปนะคะ เป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องมาตราแม่กงค่ะ สุนทรภู่ก็บอกว่าต่อไปนะ ขึ้นกงแล้วนะ เริ่มมาตราแม่กงแล้วนะ แล้วก็เอามาตราแม่กงเนี่ยผสมกับมาตราแม่กลนะ เอาปนกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนในบทประพันธ์นี้เนี่ยค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องของมาตราแม่กง มาตราแม่กลไปด้วยนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปค่ะ ปรากฏคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ นักเรียนดูบทนี้นะคะ เขาสูงฝูงหงส์ลงเรียง ฟังเสียงเพียงเพลง สอเจ้งจำเรียงเวียงวัง นกยูงทองร้องกระโต้งโห่งดัง เพียงค้องกองระฆัง แต่สังกังสดานขานเสียง เพราะเนาะ สุนทรภู่เนี่ยเป็นคนที่แต่งคำประพันธ์ได้ไพเราะเพราะพริ้งมากนักเรียน นักเรียนลองดูนะ อันนี้คือความสามารถพิเศษของสุนทรภู่ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สุนทรภู่ได้แต่งคำประพันธ์เนี่ย สุนทรภู่จะมีการใช้สัมผัสใน นักเรียนลองดูนะคะ สูงกับฝูงเนี่ยคู่กัน เห็นไหมคะ สัมผัสกัน มีการเล่นเสียงสระค่ะ เห็นไหมคะ ใช้สระอูเหมือนกัน มีการสัมผัสเสียงแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นก็นะคะ ก็ยังจะมีสัมผัสในอีกนะคะ เช่นคำว่าหงกับคำว่าลง มีคำว่าเสียงสัมผัสกับคำว่าเพียง คำว่าเรียงสัมผัสกับคำว่าเวียง คำว่าทองสัมผัสกับคำว่าร้อง อันนี้ก็คือสระอเหมือนกัน คำว่าโต้งกับคำว่าโฮงก็สัมผัสสระอีกเหมือนกันนะคะ สระโอ คำว่าคล้องกับคำว่ากองสัมผัสกัน คำว่าสังกับคำว่ากัง คำว่าสดานกับคำว่าขาน นักเรียนเห็นที่ครูทำเป็นแถบสีไว้ให้เห็นไหมคะ จะมีความไพเราะทางด้านวรรณศิลป์ในเรื่องของสัมผัสในนะคะ เราเรียกสัมผัสแบบนี้ว่าสัมผัสสระค่ะ เพราะใช้สระตัวเดียวกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสุนทรภู่ของเราเนี่ยมีความลึกซึ้งในเรื่องของการแต่งประพันธ์คำประพันธ์มากเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสอดแทรกในเรื่องของเนื้อหา คำนึงถึงเนื้อหา คำนึงถึงบทเรียน เห็นไหมคะ สอดแทรกถึงความสนุกสนานไว้อีกด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าความงามทางด้านวรรณศิลป์ที่ครูมาให้นักเรียนดูเนี่ย บทนี้จะค่อนข้างมีความไพเราะเพราะพริ้งมาก แล้วก็เด่นมากในเรื่องของ สัมผัสสระต่อไปค่ะ ข้อคิดที่ได้นะคะ ในเรื่องของกาลากินี 4 ประการนะคะ นักเรียนดูนะคะ สุนทรภู่เนี่ยพูดถึงกาลากินี 4 ประการไว้ที่ทำให้แผ่นดิน หรือว่าทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันเกิดความวิปริตแปรปรวนนะคะ นักเรียนลองเช็คดูนะว่าตัวเราเองมีกาลากินี 4 ประการนี้ที่ตัวเองไหม ถ้าใครมีกาลากินี 4 ข้อนี้ต้องละทิ้งต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะคะ วันนั้นครั้นดินไหวเกิดเหตุใหญ่ในปัตตภี เล็งดูรู้คดีกาลกินี 4 ประการ ประกอบชอบเป็นผิดกับจริตผิดโบราณ สามัญอันธพาลผานคนซื่อถือสัจธรรม ลูกศิษย์คิดร้างครูลูกไม่รู้คุณพ่อมัน ส่อเสียดเบียดเบียนกันลอบฆ่าฟันคือตัณหา โลภลาภปราบบ่คิดโจทย์กับผิดริษยา อุระพสุธาป่วนเป็นบ้า ฟ้าบดบังเพราะนะคะ นะคราวนี้นักเรียนมาดูนะคะ สุนทรภู่ก็จะสอดแทรกไว้อีกนะคะ กาลากินีข้อที่1สุนทรภู่บอกว่าประกอบชอบเป็นผิดนะคะ แสดงว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะนักเรียนเห็นสิ่งถูกเป็นสิ่งผิด เห็นสิ่งผิดเป็นสิ่งถูกนะคะ อันนี้คือกาลากินีข้อแรกนะคะ กาลากินีข้อที่2คือลูกศิษย์คิดล้างครู ลูกไม่รู้คุณพ่อมัน อันนี้คือข้อที่2เป็นลูกศิษย์แต่ว่าทำไมลูกคิดลบล้างครูบาอาจารย์นะคะ เป็นลูกกลับไม่ฟังพ่อตัวเอง นะคะ ด่าทอพ่อตัวเอง ไม่ฟังพ่อตัวเอง อันนี้คือกาลากินีข้อที่2นะคะลูก กาลากินีข้อที่3คือส่อเสียดเบียดเบียนกันลอบฆ่าฟันคือตัณหานะคะ ส่อเสียดคนอื่นพูดจาส่อเสียดนะคะ รวมไปถึงการฆ่าฟันนะคะ รวมไปถึงอันธพาลด้วยนะ รวมไปถึงอันธพาลด้วย มีการฆ่าฟัน มีคนพาลเยอะมากขึ้นนะคะ มีคนพาล มีตัณหานะคะ อันนี้คือกาลากินีข้อที่3กาลากินีข้อสุดท้ายค่ะ คือโลภค่ะนักเรียน มีความโลภไม่รู้จักพอนะคะ อันนี้คือกาลากินี ตรงบทความเนี่ยค่ะ ฤาษีก็บอกเนาะ พระมหากษัตริย์เนี่ยได้ฟังว่ากาลากินีเนี่ย4ข้อที่ทำให้บ้านเมืองของท่านเนี่ยมันเกิดความอาเพศนะคะ เกิดขึ้น เพราะเกิดจากกาลากินีในบ้านเมืองของท่านนั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะนักเรียน นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะลูกก็เป็นคลิปที่ จบบริบูรณ์ของเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนด้วยคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ